รปภ.นามนี้ธานีกาตั้งผงาดเด่นสง่ามีราศีมีโลโก้ประจำถิ่นคืออินทรีชาวธานีพร้อมปกป้องมองการไกลทั้งเหนือใต้ใกล้ไกลในสยามพร้อมติดตามรับใช้ได้ทุกที่ทั้งกลางวันเขตห่วงห้ามยามราตรีนกอินทรีพร้อมพิทักษ์รักษาการ เราคือบริษัทธานีการ์ดจำกัดยินดีรับใช้งานด้านรักษาความปลอดภัยกับส่วนราชการบริษัทห้างร้านผู้ประกอบการต่างๆทั่วราชอาณาจักรบริษัทธานีการ์ดจำกัดได้คัดสรรพนักงานรักษาความปลอดภัยทั้งชายและหญิงที่มีคุณภาพซึ่งผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยตามระเบียบสากลเพื่อให้บริการดูแลปกป้องชีวิตและทรัพย์สินท่านอย่างปลอดภัยบริษัทธานีการ์ดจำกัดเปิดรับสมัครพนักงานรักษาความปลอดภัยชายหญิงจำนวนมากรายได้ดีสวัสดิการมากมายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด โทรสาร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง อีเมล ธานีกาด แอท ฮอตเมล ดอท คอม